มาต่อกันที่ประเด็นเรื่องของ PayAll นะคะ จากกระแสข่าวที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยดำเนินการกล่าวโทษดำเนินคดีกับบริษัท PayAll Group จำกัด โดยมีคุณฟิล์มรัฐภูมิดาราคนดังเนี่ยนั่งเก้าอี้ผู้บริหาร แต่ว่าเนื่องจากนี่เป็นรูปแบบธุรกิจใหม่ที่ยังไม่แพร่หลายก็เลยเกิดคำถามขึ้นมานะคะ
ว่าเป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหาสมาชิกหรือไม่นะครับไปติดตามจากรายงานของคุณปริยาพรทรัพย์แสนยากรครับ
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll สโลแกนหลักของ PayAll ธุรกิจขายตรงรูปแบบใหม่ ที่มีทั้งสินค้าและบริการ โดยมีแอปพลิเคชันเป็นตัวดำเนินธุรกิจ มีการสมัครสมาชิก และเสียค่าธรรมเนียมไม่ต่างจากธุรกิจขายตรงทั่วไป จากการอธิบายการดำเนินธุรกิจของ PayAll ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของบริษัทเผยว่า
PayAll คือแอปพลิเคชันครับที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ย
PayAll เป็นการปรับใช้วิธีการขายตรงเข้ากับเทคโนโลยี
ง่ายยิ่งขึ้น
ซึ่งทำให้สมาชิกได้เปรียบทั้ง 4 ฝ่าย ผู้ขายมียอดขาย ผู้ซื้อได้ส่วนลด ที่บริษัท PayAll ได้กำไรส่วนหนึ่ง และกำไรอีกส่วนมาแบ่งให้กับสมาชิก
ใน PayAll นี้เราเก็บกำไรไว้เพียงแค่ส่วนเดียว และแจกจ่ายคืนกลับไปหาตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่น 100 บาท สมมติว่า
ผู้ผลิตบอกกับผมว่า
ผมช่วยเขาขาย ผมได้ 30% 30 บาทมาถึงตัวผม แต่ผมก็มองว่า ทำไมเราถึงต้องเอากำไรไว้รวยคนเอง 100% เราเก็บไว้เพียงแค่ 10 บาทพออีก 20 คืนกลับไปหาคนที่เขาใช้แอปแบบเดียวกับเรา แบบนี้คือการตลาดของ PayAll
นอกจากการซื้อสินค้า PayAll ยังรองรับการจ่ายบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ แม้กระทั่งซื้อตั๋วเครื่องบิน เหมือนเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องมีการเติมเงินเข้าระบบก่อนเพิ่มความสะดวกสบาย อีกทั้งการใช้จ่ายในแต่ละครั้ง สมาชิกจะได้รับโบนัสเพิ่ม แต่ตลอดการทำธุรกิจที่ผ่านมาของทางบริษัท ยังมีกลุ่มคนตั้งข้อสงสัยถึงรูปแบบการดำเนินธุรกิจ โดยทางบริษัทจึงได้ตอบรายละเอียดผ่านเว็บไซต์กฎหมายของบริษัทว่า ก่อนหน้านี้ฟิล์มรัฐภูมิหุ้นกับเพื่อนจดทะเบียนทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงในชื่ออื่น ภายหลังความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเกิดขึ้น จึงได้เปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจขายตรงจากนัดกันตามสถานที่ต่างๆ มาเป็นการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน และได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท PayAll Group จำกัดซึ่งได้รับใบอนุญาตการทำธุรกิจขายตรง จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.เป็นที่เรียบร้อย เมื่อเดือนมิถุนายน 2559 ที่ผ่านมา จึงทำให้ PayAll เดินหน้าทำธุรกิจเต็มที่เติบโตอลังการ แต่แล้วต้องมาสะดุดกับข้อกฎหมายด้านการให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ที่ว่ายื่นจดทะเบียนไม่ตรงกับรูปแบบธุรกิจ
เราพบว่าที่เขาขออนุญาตมาเนี่ยมันไม่ตรงกับประเภทธุรกิจของเขาที่ทำนะคะเพราะว่าเขาต้องเข้าข่าย ทำประเภท e-money นะคะทีนี้เนี่ยเราก็ได้แจ้งให้ทางบริษัททราบว่าที่เขายื่นมาเนี่ยมันไม่ตรงกับธุรกิจที่เขาทำก็ให้เขาขอให้เขายื่นเข้ามาใหม่นะคะทีนี้เนี่ยในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับแจ้งจากบุคคลภายนอกแล้วก็จากที่เราได้พบจากสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย เราก็เลยได้ไปตรวจสอบในรายละเอียดนะคะเราก็เลยพบว่าเขาได้ทำธุรกิจไปแล้วโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเรา
โดยในวันพรุ่งนี้ตำรวจออกหมายเรียกฟิล์มรัฐภูมิและกรรมการบริษัท PayAll รับทราบข้อกล่าวหาประกอบธุรกิจ e-money โดยไม่ได้รับอนุญาต และทางบริษัทได้ออกแถลงการถึงสมาชิกว่าระงับการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน
มาดูฝ่ายบริการกันบ้าง
และทำการส่งข้อมูลและหลักฐานผ่านทาง LINE @PayAll แทน สำหรับกรณีแอปพลิเคชัน PayAll นี้ นอกจากจะเป็นตัวอย่างการดำเนินธุรกิจต้องทำให้รอบคอบแล้ว ยังสามารถตั้งข้อสังเกตถึงข้อกำหนดกฎหมายการทำธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ของไทย ว่าพร้อมรองรับกับรูปแบบธุรกิจที่พลิกแพลงที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตหรือไม่ ปริยพร ทรัพย์แสนยากร สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน